สังเกตดูนะฮะนี่แผ่นแตะนะครับ เห็นไหมครับก็เปิดแล้วนะครับ ตัวนี้สั่งเปิดนะครับแล้วก็มีรีโมทให้อีก2ตัวนะครับ นี่ครับรีโมทเปิดปิด2ตัวแล้วก็จะมีฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เป็นขาเข้านะครับ นี่ครับเป็น กล่องควบคุมนะครับ อันนี้เล็งกับประตูนะครับนี่แผ่นการ์ดนะครับแต่ นี่ครับ สวัสดีครับวันนี้วันที่27เดือน6 2567หรือ2024นะครับ วันนี้มาติดประตูรีโมทให้ลูกค้าอยู่แถวพระราม2นะครับอันนี้ติดตั้งให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยตัวนี้ติดตั้งเป็นแบบระบบสแกนด้วยนะครับแล้วก็หน่วงเวลาปิดนะครับ อันนี้หน่วงเวลา30วินะครับเวลารถวิ่งผ่านนะครับมันก็จะปิดนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวแตะการ์ดนะครับฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ เวลาแตะการ์ดนะครับ มันจะหยุดเห็นไหมครับ พอเวลาเราจะแตะอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเปิดนะครับ สังเกตดูนะฮะนี่แผ่นแตะนะครับ เห็นไหมครับก็เปิดแล้วนะครับ ตัวนี้สั่งเปิดนะครับแล้วก็มีรีโมทให้อีก2ตัวนะครับ นี่ครับรีโมทเปิดปิด2ตัวแล้วก็จะมีฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เป็นขาเข้านะครับ นี่ครับเป็น กล่องควบคุมนะครับ อันนี้เล็งกับประตูนะครับนี่แผ่นการ์ดนะครับแต่ นี่ครับ แต่ปิดนะครับ จะแตะอีกทีนึงให้หยุดนะครับ หยุดแล้วครับเห็นไหมครับ นี่ก็แตะอีกทีนึงก็เปิดนะครับ ต้องรอสัญญาณประมาณสัก10สัก5วินะครับแล้วก็แตะใหม่อีกทีได้นะครับ อันนี้เป็นประตูสำหรับแตะคีย์การ์ดเข้าออกนะครับ2ประตูนะครับ นี่ครับถ้ามีใครยืนขวางประตูอยู่มันก็จะไม่ปิดนะครับยืนอยู่นี้ทั้งวันมันก็จะไม่ปิดนะครับเพราะมันมีระบบเซ็นเซอร์กันหนีบนะครับ แล้วก็มีรีโมทให้2ตัวนะครับตัวนี้ก็เป็น รีโมทควบคุมนะครับกด1ครั้งนะครับก็คือปิดนะครับถ้ามีคนเดินผ่านนะครับมันจะ หยุดนะครับแล้วก็ถอยหลังกลับนะครับมันมีระบบเซ็นเซอร์กันหนีบนะครับมันจะไม่หนีบคนหนีบรถนะครับเวลามีสิ่งของหรืออะไรที่ขวางประตูอยู่นะครับ แต่นี้ก็จะหน่วงเวลาไว้ประมาณ30วิมันก็จะปิดเองนะครับพอเวลาเราแตะการ์ดปุ๊บแล้วรถวิ่งออกไปนะครับประมาณมันจะนัดหน่วงเวลาอยู่ประมาณ30วินะครับแล้วประตูก็จะปิดเองอัตโนมัตินะครับเรามีหน้าที่คือแตะการ์ดนะครับแตะการ์ดเข้าออกอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวประตูมันจะปิดของมันเองนะครับระบบอัตโนมัตินะครับก็มีรีโมทให้กับลูกค้า2ตัว จริงๆก็สามารถทำผ่านมือถือได้นะครับถ้าที่นี่มี Wi-Fi นะครับสามารถเปิดได้ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ ถ้าใครสนใจก็สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับช่างวุฒินะครับ0870431787นะครับนี่ฮะ30 วินาทีมันจะปิดเองอัตโนมัตินะครับโดยที่เราไม่ต้องกดไม่ต้องทำอะไรนะครับ มันได้เวลาของมันเนี่ยใกล้จะหยุดอย่างนี้แล้วถ้าผมเดินผ่านนะครับ จะหยุดนะครับแล้วก็ถอยหลังกลับ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ส่งงานให้ลูกค้านะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เครื่องมือยังไม่ได้ยกขึ้นรถเลย โอเคอันนี้ก็ขอบคุณมากครับ